สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ psu phuket Channel พาคุณผู้ชมมาเยี่ยมเยียนบรรยากาศการเรียนของนักศึกษาพยาบาล จากคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเราค่ะ
คือโดยทั่วไปแล้วหลักสูตรพยาบาลศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็จะมีหลักสูตรเดียวก็คือหลักสูตรภาษาไทยนะคะก็คือเป็นหลักสูตร4ปีแต่ว่าเมื่อปีพ.ศ. 2563 พวกเราก็เป็นรุ่นแรกที่มีห้องเรียนภาษาอังกฤษแต่ว่าในปี
อืม
67 หรือ 68 เขาก็จะพัฒนาหลักสูตรแยกหลักสูตรออกเป็นหลักสูตร International อย่างเต็มตัว
อืม อืม
แต่หลักสูตรเราเป็นห้องเรียนภาษาอังกฤษก็คือเรียน
นำร่องประมาณนั้น
ใช่นำร่องแต่ว่าเรียนหลักสูตรเดียวกับห้องภาษาไทยแต่แค่ใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนค่ะ
อืม
ปี3เทอม2มาฝึกปฏิบัติที่นี่ค่ะใช่ค่ะเรามาพักในหอพักที่นี่แล้วก็ไปฝึกปฏิบัติที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ลงชุมชนค่ะที่ชุมชนย่านเมืองเก่าชุมชนหลังศาลากลางแล้วก็ฝึกที่อนามัย
อืม
ใช่
01โรงพยาบาลมิชชั่นค่ะแล้วก็กำลังจะไปฝึกที่โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตค่ะ
01
หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต เป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นผลลัพธ์เพื่อผลิตบัณฑิตพยาบาล โดยมุ่งเน้นการพัฒนาสมรรถนะให้มีความสามารถในการให้บริการการพยาบาลได้ตามมาตรฐานสากล มีทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีภาวะผู้นำ สร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อพัฒนาการบริการการพยาบาลได้อย่างต่อเนื่อง ตลอดจนสามารถทำงานร่วมกับทีม สหวิชาชีพพัฒนาหน่วยบริการสุขภาพให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนและชุมชนที่รับผิดชอบ ซึ่งหลักสูตรนี้นะคะ จะเป็นการเรียนการสอนโดยใช้ภาษาอังกฤษ โดยปีที่ 3 และปีที่ 4 จะมาเรียนที่วิทยาเขตภูเก็ตค่ะ
ความรู้สึกเป็นประสบการณ์ใหม่อะค่ะที่ได้มาฝึกที่ภูเก็ตเพราะมันก็แตกต่างจากที่หาดใหญ่เหมือนกันชอบที่นี่ด้วย
ใช่สิ่งแวดล้อมที่นี่กับสิ่งแวดล้อมที่หาดใหญ่ก็ค่อนข้างจะต่างกันค่ะเพราะว่าที่มอที่หาดใหญ่ก็จะมีคนเยอะมอจะกว้างหน่อยแต่ที่นี่จะดูจะอบอุ่นกว่า
อ๋อ ครับ อืม
ซึ่งในส่วนของการเรียนที่วิทยาเขตภูเก็ตนั้นนะคะ จะได้มีโอกาสฝึกฝนในโรงพยาบาลในจังหวัดภูเก็ต ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนค่ะ รวมไปถึงการลงพื้นที่ชุมชนต่างๆ
นี่เป็นสอบค่ะเป็นเขาเรียกอะไร simulation สอบ simulation เกี่ยวกับไข้เลือดออกค่ะ
ใช่เกี่ยวกับการสมมุติสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้บนบอร์ดแล้วให้พวกเราลองฝึกปฏิบัติกับหุ่นเป็นสถานการณ์จำลองก่อนที่จะไปฝึกก่อนที่จะไปทำกับคนไข้จริงๆ
แล้วตรงนี้เป็นวิชาเด็กค่ะคนไข้ของเราก็เลยจะเป็นเด็ก
สำหรับวันนี้นะคะ เป็นการเรียนวิชาเด็ก เป็นการจำลองสถานการณ์จริง ทดสอบขั้นตอนปฏิบัติการต่างๆ ค่ะ
เราก็จะมาเรียนที่นี่ทั้งวิชาผู้ใหญ่ก็คือการพยาบาลผู้ป่วยที่เป็นผู้ใหญ่ การพยาบาลมารดาแล้วก็ทารกค่ะ การพยาบาลชุมชน แล้วก็การพยาบาลเด็ก ถ้าสนใจนะคะก็มาฝึกที่นี่ก็จะได้ประสบการณ์ที่ดีอีกแบบหนึ่งถ้าสมมุติว่าสนใจที่จะเป็นพยาบาลไม่ว่าทั้งภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะก็ เชิญชวนมาเรียนเพราะว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงนะคะก็คือมีงานทำแน่นอน ใจเย็นค่ะต้องใจเย็นมาก
ก็ ต้องมีความอดทนด้วยค่ะ
ๆต้องสู้ชีวิตมากๆด้วยค่ะ
ใช่
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะทุกคน หลักสูตรพยาบาลภาคภาษาอังกฤษ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่น่าสนใจเลยทีเดียว มีความมั่นคงทางอาชีพ อีกทั้งเป็นการเสริมสร้างทักษะที่พิเศษให้กับตัวเอง เตรียมพร้อมสู่การเป็นประชากรโลกในอนาคตด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ PSU Phuket Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ กิจกรรมดีๆ ที่ทางมอ.ภูเก็ตของเราจัดขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ